ขอพอแค่นี้บุฟฟ่อนมือกาวอิตาลีประกาศแขวนถุงมืออย่างเป็นทางการ จานลุยจิ บุฟฟ่อน อดีตผู้รักษาประตูทีมชาติอิตาลี ชุดแชมป์ฟุตบอลโลก 2006 ตัดสินใจประกาศอำลาเส้นทางอาชีพอย่างเป็นทางการ ด้วยวัย 45 ปี เมื่อคืนวันพุธที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมือกาววัย 45 ปี ตัดสินใจแขวนถุงมือก่อนกำหนด 1 ฤดูกาล หลังจากที่ยังมีสัญญาเฝ้าเสาให้กับปาม่าในศึกกันโซซีเรียบีอิตาลีจนถึงปี 2024 ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้เจ้าตัวคิดไตร่ตรองเป็นอย่างดีแล้ว ตามนั้นทุกคน พวกคุณมอบทุกอย่างให้กับผม ผมมอบทุกอย่างให้กับพวกคุณ เราทำสิ่งนี้ร่วมกัน นายด่านจอมหนึบโพสต์ข้อความประกาศในโลกออนไลน์ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวหลุดออกมาก่อนหน้าสำหรับจานลุยจิ บุฟฟ่อน เริ่มต้นเส้นทางอาชีพกับปาม่าด้วยวัยเพียง 18 ปี ก่อนย้ายไปร่วมทีมยูเวนตุส ปารีสแซงต์แชร์กแมงประสบความสำเร็จคว้าแชมป์หลายรายการ ก่อนที่สุดท้ายจะเลือกย้ายกลับมาแขวนถุงมือกับอดีตต้นสังกัดในที่สุด ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ